มาเห็นรถงามๆแบบนี้ก็อดใจซื้อไม่ได้ครับพี่น้อง เห็นรถสวยๆแบบนี้ก็อดใจซื้อไม่ได้นะใครผู้ใดมีแบบงามๆสวยๆน็อตบ่ขยับแบบซี่จะขายติดต่อหาไอ้เสมเลยนะสู้หมดครับซื้อทุกราคานะสู้นะอดใจไม่ได้เห็นสวยๆแบบนี้มารีโว2021นะไม่รู้จะซื้ออะไรนักหนา นะอยู่เต็นท์นี่ก็เฉพาะรุ่นนี้ก็30กว่าคันแล้วมั้ง <laughs> นะพอลูกค้าจะขายทักมาปุ๊บนะพอไปดูปุ๊บรถมันสวยรถมันเดิมก็อดใจไม่ได้ก็ต้องซื้ออีกเหมือนเดิมครับพี่น้องนะรีโว2021น็อตไม่ขยับสักตัวครับคันนี้มาใหม่ นะพามาดูกันเลย นะ สวยครับ หัวน็อตไม่ขยับครับ หัวน็อตไม่ถอดสักตัวนะ เครื่อง 2.4 ปี21 อาร์คเดิมทุกจุดครับ นะติ๊กเกอร์อยู่นะโตโยต้าไฮลักซ์รีโว2021โฉมใหม่นะน็อตคันนี้ฝาโปร่งของเครื่องไม่ขยับสักตัวนะออกรถ0 บาทผ่อนเริ่มต้น 6,000 บาทครับพี่น้องนะผู้ใดมีสวยๆนี่จะขายก็ติดต่อเข้ามารับซื้อไม่อั้นนะแล้วก็ขายด้วยนะตอนนี้ก็น่าจะ20-30 คันแล้วมั้งตัวนี้อยู่ร้านเยอะมากนะก็อดใจไม่ไหวครับพอลูกค้าโทรมาบอกจะขายรถนะส่งเลขไมล์ส่งรูปมารอบคันแล้วนะไอเสียมดูรูปรอบคันว่าโอ้โหรถสวยรถใสอ้ายก็ต้องวิ่งไปซื้อถึงที่ครับนะไม่ต้องห่วงครับขอแค่รถสวยรถเดิมพี่ซื้อถึงที่ซื้อจบทุกคันแน่นอนนะมาแนะนำตัวครับพี่น้องนะสวัสดีครับพ่อไก่เสมรถซิ่งทั้งทีมันต้องมีรถดีรถงามรถจวดให้พี่น้อง FC ไปทำมาหากินครับชม รีโว2021 ไมล์ 30,000 โล รถเข้ามาถึงอ้ายก็เปลี่ยนล้อแม็กเลย นะมันบ่จับ มันบ่ใช่มันบ่ใช่ต้องจัดแม็กใหม่ให้พี่น้อง FC T37 ยางยีราฟพ่อพี่น้อง นะมา 30,000 โลพี่น้อง แลน 30,000 โลตัวนี้ตัวใหม่ล่าสุดปี 2021 เลย นะไม่ขนาดไหนผ่าหลังค่ายบ่แก่เลยพี่น้อง นะฮือเบิ้งเลยพี่น้อง นะไม่แห้งดูพื้นนี่นะ โอ้โหสวยมาก แอร์นี่โคตรเย็นอัพเม็ดอาร์คดึงให้เบิ้งเลยรอบคันเลยอ่ะ ดึงให้เบิ้งฮอตดากคุณเลยพี่น้องเอ้ยเบิ้งเลย รถคันนี้เดิมทุกจุดครับไม่เฉียวไม่ชนไม่ตำมาอย่างแน่นอน นะสวยกิ๊บ ป้ายแดงมือเดียว นะทุกอาชีพจบ0 บาทครับพี่น้อง นะมาเลย นะจัดได้ทุกอาชีพเกษตรกรค้าขายพนักงานบริษัทรัฐวิสาหกิจรับเหมาก่อสร้างเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดสวนแม่บ้านรปภกรีดยางขับวินขับแก๊บขับหกล้อขับ10 ล้อขับแมคโครตัดไม้เผาถ่านเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ทุกอาชีพจบ0 บาทนะคันได้ท่อแซดใบหนึ่งเด้อ เดิมๆครับนะอาร์คเดิม หน้าท้ายเดิมทุกจุดครับ นะตอนแรกก็จะไม่เอาแล้วนะคันนี้เพราะว่าอยู่ร้านมีเยอะมาก 20-30 คันเลยพอไปเห็นรถสวยรถใสแบบนี้ก็อดใจซื้อไม่ได้ครับก็ต้องซื้อติดไม้ติดมือมาอีกนะไม่ต้องห่วงครับ เอาโอเค เดิมทุกจุดครับ นะ สวยกิ๊บเลย อาร์คเดิมทุกจุดครับ รับประกันไม่มีเฉี่ยวชน นะไปดูก่อนหน่อย เดี๋ยวเราจะต้องเปลี่ยนตรงนี้ใหม่ มันไม่ค่อยตึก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 เท่าไหร่ แต่รถไม่ชนนะน็อตไม่ขยับ นะ30,000 โลป้ายแดงมือเดียว นะฟรีดาวฟรีจองฟรีจัดฟรีโอนครับนะเหนืออีสานกลางใต้พี่น้องบ่ต้องมาครับ บริการเฮ็ดสัญญาถึงที่ส่งรถฟรีฮอดหน้าบ้านนะโตโยต้าไฮลักซ์รีโว 2.4 Z Edition Smart Cab โฉมใหม่ 2021 หน้าหมูป่านะฟรีดาวฟรีจองฟรีจัดฟรีโอนแถมน้ำมัน 1,000 นะจัดส่งทั่วประเทศนะออกรถ0 บาท ปีแรกงวดผ่อน 6,000 หลังจากนั้นผ่อน 10,000 วิธีการจองนะครับ แอดไลน์ไปที่ไลน์แอดกดลิงก์นะช่องโปรไฟล์ Facebook YouTube หรือ TikTok ส่งบัตรประชาชนเบอร์โทรที่อยู่เข้ามา 3 อย่างนะแค่นั้นเดี๋ยวไอ้เดินเรื่องให้ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียว นึกถึงรถยนต์มือสองนึกถึงไอ้เสมรถซิ่ง จะขายรถซิ่ง ขายรถบ้าน บริการซื้อขายแลกเปลี่ยนเทิร์นครบวงจร นึกถึงไอ้ครับ เดี๋ยวไอ้จัดให้ช่วยทุกคัน ดันทุกเคส เอาไปเฮ็ดกินกับพี่น้อง แชร์ไปวัยรุ่น แก้ว